ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปเจาะลึกดวงชะตาของชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ จะเป็นการเจาะลึกตำแหน่งของดวงดาวแต่ละดวงที่เขาจะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ส่งผลกับการเปลี่ยนแปลงกระดวงชะตาของตัวท่าน ซึ่งตำแหน่งของตัวดวงดาวที่เราจะนำมาพยากรณ์นี้ นั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ และดาวมฤตยูค่ะ เพราะดาวทั้ง 5 ดวงนี้ในช่วงระยะเวลานี้เขาจะโคจรเข้ามาสถิตร่วมกันในราศีพฤษภเป็นภพกัมมะของเจ้าชะตา อิทธิพลของตัวดาวทั้ง 5 ดวงนี้ค่ะ เขาก็จะส่งผลกับการเปลี่ยนแปลงกระดวงชะตาของตัวท่าน ชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ท่านมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำราศี ดาวอาทิตย์จะมีระยะเวลาในการสถิตแต่ละราศีอยู่ที่ 28-31 วันค่ะ ในคลิปนี้เราก็จะอิงตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์ และดาวดวงต่างๆ ที่เขาโคจรเข้ามาร่วมกันนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยเรียกว่าดวงชะตาของตัวท่านก็จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับมุมธุรกิจการงาน ถ้าเราดูในภาพจะเห็นได้ว่าดาว 5 ดวงนี้โคจรอยู่ในภพกัมมะ ซึ่งหมายถึงการงานนะคะ การประกอบสัมมาอาชีพนะคะ หรือการเรียนการศึกษาของเจ้าชะตา ดาวแต่ละดวงเมื่อเขาโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนี้ เขาก็จะให้นิยามความหมายที่แตกต่างกันไป ตามเรือนชะตาที่ดาวดวงนั้นเป็นเจ้าเรือนค่ะ อิทธิพลของตัวดวงดาวนะคะ ที่เขาจะส่งผลกับดวงชะตาของตัวท่าน ถ้าเรียงตามลำดับของการโคจรย้ายที่เข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนี้ ก็จะมีดาวมฤตยูเป็นดาวดวงแรกที่จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ค่ะ ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่ให้ผลระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นปัจจุบันกระทันหันนะคะ มันจะอาจจะส่งผลในมุมของระยะยาวนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ดาวมฤตยูโคจรสถิตอยู่ ในความหมายของดาวมฤตยูเนี่ยก็ส่งผลในมุมของตัวธุรกิจการงาน อาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง บางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้ไปริเริ่มทำงานอะไรใหม่ๆ หรือบางท่านก็อาจจะมีโปรเจกต์ที่ใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างที่จะยาวนานนะ ความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่เป็นความสำเร็จที่จะวัดผลในระยะยาวค่ะ ดาวพฤหัสก็จะเป็นดาวอีกหนึ่งดวงนะคะที่จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 30 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา การมาของดาวพฤหัสนี้นะคะก็มาส่งผลกับการเปลี่ยนแปลงกับดวงชะตาของตัวท่านไม่มากก็น้อยค่ะ แต่ว่าผลหรือตำแหน่งของดาวพฤหัสเนี่ยต้องบอกว่าเขา ส่งกระแสส่งอิทธิพลไม่ถึงลัคนาราศีของตัวท่านสักเท่าไหร่นะคะ แต่ในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขาก็จะมีดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวท่านนี่แหละ จะโคจรเข้ามาเป็นตัวกระตุ้นทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยอาจจะส่งผล ในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง ดาวพฤหัสเนี่ยมีบทบาทความสำคัญกับดวงชะตาของตัวท่าน เพราะเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นมรณะ ก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะ เพราะว่าอยู่ในราศีเมษเขาทำมุมตรีโกณถึงตัวราศีแล้วก็ลัคนาของตัวท่าน ส่งผลกับชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ได้โดยตรง แล้วก็อิทธิพลของความเป็นดาวปุตตะจะให้น้ำหนักของการเปลี่ยนแปลง แต่ในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ความหมายหรือนิยามของดาวพฤหัสก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ดาวพฤหัสจะให้กำลังของความเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะหมายถึงการพลัดพราก การโยกย้าย การลาจากนะคะ หรือการสิ้นสุดนะสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ดาวพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนของตัวการงาน ก็จะส่งผลในมุมของตัวธุรกิจการงาน เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะมีโอกาสที่จะไปริเริ่มต้นหรือทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายไปได้ดีต่างแดนก็ได้ หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงในมุมของตัวการงาน หรือท่านใดนะคะที่เขาเรียกว่ารอคำสั่งในมุมของการโยกย้ายนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีโดยเฉพาะในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมที่จะมีดาวอาทิตย์มาเป็นตัวกระตุ้น และเมื่อดาวพฤหัสเขาโคจรอยู่ในราศีพฤษภเขาโคจรร่วมกับตัวดาวมฤตยู เราเรียกดาวคู่นี้ว่าดาวคู่วิเศษค่ะ ก็ทำให้เจ้าชะตานะก็มีทิศทางกระแสในมุมของตัวธุรกิจการงานอันนี้จะมุ่งเน้นไปในมุมของตัวการงานละ ท่านใดที่กำลังเรียกว่า หางานนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสที่จะได้งานที่ตรงกับความสามารถ หรืออาจจะได้งานที่ตรงกับใจเรา หรืออาจจะเป็นงานที่เราได้ใช้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าดาวคู่นี้เราเรียกกันว่าดาวคู่วิเศษ เราสามารถใช้ศักยภาพใช้ความรู้ของเราในการ ทำงานนะคะ ในการที่จะสร้างโอกาส หรือบางท่านก็อาจจะไปทำงานเกี่ยวข้องกับพวก นวัตกรรมคิดค้นสิ่งใหม่ๆ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับงานเบื้องหลังก็ได้ หรืออาจจะเป็นนักโหราศาสตร์ในแขนงต่างๆก็ได้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ดาวคู่นี้เขาส่งผลดีกับดวงชะตาของตัวท่าน ในช่วงของนะคะวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 นะคะ ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภค่ะ เป็นภพกัมมะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์เมื่ออยู่ในราศีมีน ราศีเมษ ราศีพฤษภเนี่ยเราถือว่าดาวอาทิตย์มีกำลังนะคะ ให้ผลดี เมื่ออาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนของความเป็นภพกัมมะ อาทิตย์เป็นดาวประจำตัว การแสวงหาโอกาสความสำเร็จ การสอบชิงทุน การสอบแข่งขัน การปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการโฉกฉวยหาโอกาสนะคะ ในมุมของตัวการงานจะมีเกิดขึ้นได้ แล้วเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์มีกำลัง นั่นหมายความว่า เราเองก็ต้องเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ ในการที่จะ ฟันฝ่าสิ่งต่างๆ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปสอบชิงทุน เราก็ต้องตั้งใจในการอ่านหนังสือ ถ้าเราจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เราก็ต้องมีความรู้พอสมควรที่เหมาะสมกับตำแหน่งงานนั้นๆ เราถึงจะมีโอกาสได้ถูกเลือก มันไม่ใช่ว่าเราไม่มีความรู้อะไรแล้วดาวเข้ามาช่วย อันนี้ไม่ใช่นะคะ นั่นหมายความว่าเราเองก็ต้องพยายามด้วยนะ ใช้ความรู้ความสามารถตามกำลังที่ท่านมีตามสติปัญญาที่ท่านไหวนะคะ ในการที่จะสร้างโอกาสความสำเร็จ เพราะดาวคู่นี้เนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสเขาเป็นดาวคู่มิตรนะ คู่มิตรทางสติปัญญา เจ้าชะตาจะมีไหวพริบปฏิภาณดี อะไรที่แบบ เป็นความรู้ความสามารถต้องเอามาใช้นะคะ ก่อนหน้านี้ เราอาจจะไม่ได้ต้องใช้ความรู้อะไรมาก แต่ถ้าหลังจากนี้เราจะมีโอกาสอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ เราเองก็ต้องใช้ความรู้นะคะ ในการที่จะเอาความรู้เราเนี่ยไปแลกโอกาสนะคะ เราถึงจะได้รับมันมา ดาวอาทิตย์โคจรสถิตร่วมกับตัวดาวมฤตยู เราเรียกดาวคู่นี้ว่าคู่ปัญญา ก็ทำให้ในช่วงระยะเวลานี้อย่างที่บอกค่ะ เราเองอยากจะมีโอกาสดีๆ อยากจะปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสอบแข่งขันสอบชิงทุน หรือทำอะไรที่จะส่งผลในมุมของตัวการงาน นั่นหมายความว่าเราเองก็ต้องมีความรู้นะ พอสมควรที่จะไปแข่งขันกับคนอื่นได้ ถ้าเรามีความรู้มีการเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ สิ่งต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ดาวเข้ามาส่งผล และเราเองก็มีความพยายามมีความตั้งใจ เราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้จะมีเกิดขึ้นได้กับดวงชะตาของตัวท่านอย่างแน่นอนค่ะ ดาวอาทิตย์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน 2567 ในวันที่ 21 พฤษภาคม ดาวศุกร์นะเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นสหัชชะ จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะเป็นภพกัมมะของเจ้าชะตา ดาวศุกร์โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตร ถือว่ามีกำลังมากและให้ผลของการเปลี่ยนแปลงกับดวงชะตาของตัวท่านในมุมของตัวการงาน นั่นหมายความว่าท่านจะมีโอกาสที่ดีนะคะ ถ้าไปในมุมของตัวการงานมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนการงานมีความเจริญก้าวหน้า เจ้าชะตาก็มีโอกาสได้เจอมิตรสหายเพื่อนเก่าหรือวงสังคมตลอดจนพี่น้องเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนค่ะถ้าประกอบธุรกิจในช่วงระยะเวลานี้กลุ่มคนเหล่านี้ก็จะเข้ามาช่วยเหลือเราได้อย่างเต็มที่นะคะ ถือว่าดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่มีกำลัง อิทธิพลของตัวดาวศุกร์นะคะเขาโคจรสถิตร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสและดาวมฤตยู ถือว่าดาว4ดวงนี้ก็เปรียบเสมือนความหลากหลายในมุมของตัวการงานที่จะมีเกิดขึ้น ในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็อาจจะมีงานเข้ามามากกว่า1งานนะคะ อาจจะเป็นงานใหม่ๆหรือเป็นงานที่ทำกับเพื่อนเก่านะคะ หรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ก็จะมีความโดดเด่น เรียกว่าในมุมของตัวการงานในช่วงระยะเวลานี้จะโดดเด่นกว่าในเรื่องราวอื่นๆนะคะ แต่อย่างที่บอกคือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นจากตัวเราเป็นผู้กำหนดนะ เพราะว่าหนึ่งในนั้นมันก็คือดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวเรา ถ้าเราจะแยกดาวออกมาเป็นคู่เป็นคู่เนี่ย อย่างดาวอาทิตย์กับตัวดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่สมพล ก็ส่งผลดีการแสวงหาโอกาสความสำเร็จโชคใหญ่ การติดต่อการสื่อสารหรือการเจรจานะ การเข้าหาผู้ใหญ่ก็จะมีความโดดเด่น มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน ดาวศุกร์โคจรสถิตร่วมกับตัวดาวพฤหัส เราก็จะมีไหวพริบปฏิภาณดีในการที่จะเจรจาสื่อสารทำอะไรก็จะมองเห็นในมุมของตัวผลประโยชน์หรือสิ่งที่เราจะได้รับ โดยเฉพาะในมุมของตัวการงานก็จะมีความโดดเด่น ดาวศุกร์โคจรร่วมกับตัวดาวมฤตยู ตัวนี้ก็จะให้ผลในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับช่วงนี้ท่านจะแฮปปี้กับในมุมของตัวการงาน ถ้าคนโสดช่วงนี้เราอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวของตัวความรัก เราอาจจะไปทุ่มเทกับในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ คือถ้าไม่ได้สนใจในมุมของความรักคุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างจิตวิญญาณของคุณไปกับในมุมของตัวการงาน แต่ถ้าเป็นคนที่แบบโอเคทำงานด้วย แต่ว่าก็เปิดใจยอมรับคนใหม่ๆเข้ามา คุณก็มีโอกาสที่จะพบรักนะกับเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้ หรือคนที่เราไปประสบพบเจอก็ได้ แต่อย่างที่บอกความรักไม่ได้ยืดเยื้อยาวนาน ดาวคู่นี้เข้ามาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วเขาก็เปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะคาดหวังความรักเป็นรักแท้ รักที่จะยืนยาวนานเป็นคู่ชีวิตอันเนี้ยแต่ละบุคคลก็มีผลที่แตกต่างกันนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ใครที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าเราโสดอยู่เราก็พิจารณา แต่ถ้าเราไปโฟกัสในมุมของตัวการงานช่วงนี้คุณโดดเด่นมากเลยนะ คุณจะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปค่ะ ดาวศุกร์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน 2567 ในวันที่ 25 พฤษภาคมค่ะ ดาวพุธจะเป็นดาวอีกหนึ่งดวงที่จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภเป็นภพกัมมะของเจ้าชะตา ดาวพุธเป็นดาวการเงินค่ะ แล้วก็เป็นดาวลาภผลนะ เป็นดาวโชคลาภ เพราะนั้นเมื่อดาวพุธโคจรเข้ามาเนี่ยเขาส่งผลดีในมุมของตัวการเงิน เงินจะได้จากธุรกิจการงาน การประกอบสัมมาอาชีพ จะส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีลาภผลดี แต่ว่าบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการลงทุนในมุมของตัวธุรกิจการงานก็ได้นะ มันแปลความหมายได้2อย่าง คือได้เงินจากงานหรือได้เงินมาแล้วก็เอาไปลงทุนในมุมของตัวการงานนะ และเมื่อลงทุนไปจะมีลาภผลไหมก็ต้องบอกว่าการลงทุนในช่วงระยะเวลานี้มักจะมีลาภผลดีค่ะนะ กระแสการเงินก็ไหลเวียนดีได้มาก็อาจจะไปลงทุนต่อเรียกว่าเป็นลักษณะของการเงินที่ผ่านมือ การทำธุรกิจในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีความหลากหลายนะคะในมุมของตัวการงานท่านอาจจะได้เงินจากธุรกิจหนึ่งแล้วไปต่อยอดอีกธุรกิจเงินอีกธุรกิจหนึ่งแล้วได้เงินจากมันเป็นลักษณะของการเงินที่มันโยกไปอะค่ะนะมันส่งต่อไปในมุมต่างๆนะ ถามว่าจะเก็บเงินได้ไหมในช่วงระยะเวลานี้อาจจะยังเก็บเงินได้ไม่อยู่นะคะนะเพราะการเงินดาวพุธเนี่ยเขามาในตำแหน่งของตัวดาวเสริฐเขาโคจรเร็วมันจะเป็นเงินที่ได้มาแบบเร็วๆนะคะนะได้มาปุ๊บไปลงทุนต่อได้มาไปต่อยอดนะยังไม่ใช่เงินนิ่งและเงินเก็บสักเท่าไหร่แต่ เมื่อลงทุนมันก็มีลาภผลเป็นผลประโยชน์ในข้ออื่นที่จะคืนกลับมาให้เรา แล้วตัวดาวพุธเองก็ยังเป็นดาวโชคลาภหรือดาวลาภะนะคะโคจรเข้าไปก็ให้ผลดีในมุมของลาภผลในมุมของตัวการงานอาจจะมีโชคลาภนะที่ได้จากธุรกิจการงานก็ได้หรือในมุมของตัวการเงินก็มีลาภผลดีเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ดาว5ดวงก็คือดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสดาวพุธดาวศุกร์และดาวมฤตยู เขา รวมกันนะเขาอยู่ด้วยกันเขาเกื้อหนุนกันและเขาแต่ละดวงเนี่ยดาวแต่ละดวงเนี่ยเมื่อเขาร่วมกันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวที่สนับสนุนกันไม่เป็นคู่ศัตรูไม่เป็นคู่อริไม่เป็นคู่ที่จะมาลบล้างนะคะเขาเรียกว่าเกื้อหนุนกันไปมันไปตามน้ำทำอะไรไปปุ๊บก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือจะทำธุรกิจลงทุนไปพูดคุยเจรจากับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยเหลือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการร่วมหุ้นลงทุนก็ได้หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการทำงานต่างถิ่นต่างที่หรือได้งานจากต่างแดนก็ได้หรืออาจจะมี งานเข้ามาหลากหลายทำให้เราในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่มีเกณฑ์ของการเดินทางไกลมีเกณฑ์ของการเดินทางไปทำงานการประกอบธุรกิจการลงทุนนะคะมีทั้งได้เงินนะได้เงินมาก็ไปลงทุนต่อนะคะอย่างที่บอก และตัวดาวพุธเองนะคะเขาโคจรอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยเขาโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ ก็มีเขาเรียกอิทธิพลกับดวงชะตาของตัวท่าน เพราะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่เจรจาและโคจรไปอยู่ในภพของตัวการงาน ท่านใดที่ทำงานในลักษณะของตัวแทน นายหน้าประชาสัมพันธ์ ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ ธุรกิจซื้อมาขายไป หรือธุรกิจที่มีการสื่อสารทุกชนิดนะคะช่วงระยะเวลานี้จะมีความโดดเด่น วาจาของท่านเนี่ยจะก่อให้เกิดทรัพย์ คือถ้าไปพูดคุยอะไรกับใครเนี่ยแน่นอนคู่สนทนาก็จะเคลิบเคลิ้มกับตัวคำพูดเรา ถ้าเราค้าขายเขาเรียกลูกค้าก็จะ เอ็นดูอุปถัมภ์เรา อยากจะช่วยเหลือเรา อยากจะสนับสนุนเรา ก็ทำให้เรามีโชคในมุมของตัวการเงินแล้วก็ตัวการงาน ดาวพุธโคจรร่วมกับตัวดาวพฤหัส ดาวคู่นี้ก็ให้ผลดี เจ้าชะตาจะมีไหวพริบปฏิภาณดีค่ะ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ทำอะไรก็จะทันคนนะคะ อะไรที่เป็นผลประโยชน์ อะไรที่จะเป็นลาภผลนะคะ เราจะทำสิ่งนั้นได้ดี และวาจาของเราเนี่ยมันจะก่อให้เกิดทรัพย์ จะพูดจะคุยจะเจรจาอะไรออกไปเนี่ย เรียกว่าพูดออกไปแล้วมันต้องมีผลประโยชน์คืนกลับ พูดไปแล้วมันต้องได้มากกว่าเสีย ทำให้เราก็จะกลั่นกรองในมุมของตัวคำพูด อะไรที่พูดไปแล้วทำให้เราเสียหาย พูดไปแล้วไม่ได้ตังค์ หรือพูดไปแล้วทำให้เกิดความไม่สบายใจ เราจะไม่เรียกว่าเราจะไม่สื่อสารในมุมนั้นออกไป เพราะฉะนั้นในแง่ดีก็คือเราจะมีความโดดเด่นในมุมของตัวคำพูด แล้วคำพูดของเรานี่แหละค่ะ จะทำให้เราเกิดทรัพย์นะ ทำให้เราหาเงินได้ง่าย ทำให้เรามีเรียกว่ากระแสการเงินที่เข้ามาเหมาะกับการประกอบธุรกิจในเรื่องของการสื่อสารทุกชนิด ดาวพุธโคจรร่วมกับตัวดาวศุกร์ ดาวคู่นี้ก็ส่งผลดี เจ้าชะตาก็เรียกว่ามีความโดดเด่นนะคะ ในมุมของความมีเสน่ห์ มีจริตจาก้านนะคะ ทำงานเวลาไปติดต่อกับคนก็รู้ว่าคู่สนทนาคนนี้เราควรจะเข้าหาเขาแบบไหน เราควรจะใช้คำพูดแบบไหนในการสื่อสาร รู้จักกันเขาเรียกว่าเอาใจใส่คน นะ ทำให้เราเองก็จะมีเสน่ห์ต่อผู้ พบเห็นแล้วก็ต่อคู่สนทนา การที่เราเป็นคนที่ดูเขาเรียกว่าเอาใจใส่นะ สังเกตแล้วก็ดูว่าคนคนนี้เขาชอบอะไร แล้วเรานำเสนอในสิ่งนั้นก็ทำให้เรามีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆนะคะ เราจะทำมาหากินง่าย ทำมาหากินได้คล่องในช่วงระยะเวลานี้ ดาวพุธโคจรร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ เราเรียกว่าดาวคู่นี้เนี่ยจะส่งผลในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับวาจาการสื่อสารนะคะ จะเป็นคนที่พูดอะไรแบบชัดเจนนะคะ พูดจริงทำจริง แล้วก็ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ แล้วโดยเฉพาะอะไรที่จะเป็นผลประโยชน์ เป็นการเงินที่จะมีและเกิดขึ้นและเข้ามากับตัวเรา เราจะทำสิ่งนั้นได้ดี แต่อย่างที่บอกค่ะ ดาวคู่นี้เนี่ยเขาก็มีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ต้องระมัดระวังก็คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่ มีความฉลาดแกมโกงนะคะนะความฉลาดแกมโกงเนี่ยมันเป็นข้อเสียหรอมันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียแต่ว่า บางครั้งเราต้องใช้ให้ถูกจังหวะนะคะให้ถูกกับคนด้วยเราถึงจะเรียกว่าไม่เสียหายกับดาวคู่นี้แต่ถ้าเราใช้ไม่ถูกเวลาไม่ถูกจังหวะและไม่ถูกคนเนี่ยอิทธิพลของดาวคู่นี้ก็อาจจะทำให้เราเสียหายได้นะทำให้เราอาจจะเสียเครดิตนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เราไปประสบพบเจอเพราะนั้นอะไรที่เป็นในมุมของลาภผลประโยชน์บางครั้งก็พิจารณาให้ดีค่ะนะคะ ทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้ต้องไตร่ตรองให้ดีด้วยในมุมของการที่จะพูดคุยหรือเจรจาออกไปมันมีทั้งด้านที่ดีและด้านที่เสีย ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ ในช่วงที่ดาว5ดวงนี้โคจรย้ายเปลี่ยนราศี ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ